บ่พี่น้องกบกบ
ถ้วยหนึงยังว่าหลังเดียว
ป้าพี่น้องกุ้งพลอย ป้า
ทำสิขวพี่น้องเอ้ยทางเดียวนั่นนี่
คักคักเถื่อเถื่อเดียวเลยนี่
ทางเดียวกุ้งน่ะฟาดตะ
ป้ากุ้ง โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อมาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องพบพ่อมื้อนี้เนาะยามเช้าน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย กะสิพามายามเบิ่งลอบดักกุ้งพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ใส่ลายมือแล้วเนาะมีแต่ค่าเฮ็ดเวียก <laughs> พอดีมื้อนี้ก็ยามเช้าเนาะก็เลยว่าสิพากันมายามเบิ่งพี่น้องบ่ได้ใส่โดนแหละ ก็พากันเฮ็ดเวียกเนี่ยช่วงหนึ่งก็บ่ค่อยมีเวลาหากินเลยก็เลยว่าสิใส่กุ้งเมื่อขัวเมื่ออ้อก่อนพี่น้องว่าสิได้อยู่บ่มื้อนี้เนาะสิพามาลุ้นคือเก่าพี่น้องมากับไอ้เก่งสองคน <laughs> โดยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องพี่น้องเปิดภาพมากะ พอดีตะเวน
สบายดีเด้อ
ตะเวนสองดิน
กำลังก่อกระส่งสีลง
สิลงหนอง <laughs> ลง
จักสิถือหรือบ่มาวังใหม่
ทุ่งนาเหือพี่น้องเอ้ย แม่น
มันรุ่นมึงมันมันมันกว้างพวกเจ้ามันจะเข่าหรือบ่มันกว้าง
มันกว้างเนาะน้ำหลายลีสิเข้าอยู่บ่นี่
มันฮักอะใส่กะป้ากันกลางเว้นเลย
ลองใส่เบิ่งซื่อๆแหละพี่น้องว่าสิได้บ่เพราะว่าน้ำมันก็ค่อนข้างสิหลายเนาะยังบ่ทันบกปานใด
แหมบ่พาย่อพาย่อ
พอดีเพิ่นไปเวียกพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเวียกไปหยังแล้วก็เลยเสียงรถหลาย ช่วงนี้ ป้านุ่งขาสั้นมาก็ดี ป้าแต่พูดแฮงอยู่เลิกเนาะ แม่นบ่
น้องนั่นนี่นะ
เออ พากันขุดคุ้มหัวพี่น้องมื้อก่อนนะกะ ก็เลยว่ายังบ่ทันได้พากันมาเฮ็ดเวียกเนาะก็ดีกว่าบ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องเฮาก็ดีหั้นนะก็ดีใจเนาะที่ว่ามีเวียกเฮ็ด มีโอกาสก็เลยว่าพากันมาหาใส่กุ้งพอได้
อ๋อกุ้ง
ขัว
ปุ๊บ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 
ได้บ่
ปุ๊บปุ๊บกุ้งกระทืบนะ
พอ
อ้าวผักกิน
คักอีหลี
อ๋อถ้ากุ้งไม่ต้องห่วง
<laughs> ว้าพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อืมเฮาคิดว่าสิบ่ได้ได้ซะเนาะ
โอ้ย ได้ได้ได้
พ่อกบพี่น้องกบ
ปุ๊บก็มี กระปูก็มี
ว้าถือครบพร้อม
ผักวันเนี่ยผักผัก ปลาตะกุ้งปลาซิวกระปูพี่น้องเอ้ย
ปอง มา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 ขึ้นมา
กบกระถือไว้บัดเลย อันนี้เนาะ
คือบ่เอาขึ้นเทิงแหน่
เพิ่งบ่
ทางใด
นี่มันเป็นแฟนนี่
ปะ ว้าพี่น้องมานมาน
ไอ้กบไอ้กบไปปิ้งแหละ
เบิ่ง
นะ เดี๋ยวสั่นลงกันเด้อ เมื่อทางนี้ก็มีใส่กุ้งนะ
อืมฮึ
ขนาดส่วนนี่ นี่
อ๋อเบิ่งเบิ่ง
ส่วนนี้นี่นี่
ว้าพี่น้องอยู่ทางในเบิ่งกันเด้อ
นี่
ว้าว คักคัก
สั่นแล้วกันเด้อ
สั่นมาข้างเดียวก่อนจังเบิ่งเนาะ
แม่นทางนี้กระจงไว้ทางนี้ อ้าสั่นสิคู่อ่ะ
<laughs> เขาสิขัวเพิ่นว่า
อ๋อกุ้งนี่เป็นถ้วย
ป้ากระปูก็มีพี่น้องเอ้ย
ลังเดียวนี่ถ้วยหนึ่งพุ่นเลยนี่
อืมไม่ใช่กบจ้ะนะ
อยู่ส่วนพุ่นระวังมันออกเด้อมึงดู
เออนี่ใช่วะ
จับไปเด้อ
ใส่
เห็นบ่
เฮ้อ
ดีเด้อจับ
เออเอออู้มอพี่น้องกบกบ <laughs> ถือกบพร้อม ป้ากุ้งนะโพดโพ
ถ้วยหนึงยังว่าหลังเดียว
ป้าพี่น้องกุ้งพลอย ป้าคักคักคัก
ทำสิขั่วพี่น้องเอ้ยบาทนี่แต่มาขักกระโดดแท้
มาสอนนี่บ่ได้เลย
บ่ได้ดอก
เคยมาอยู่
<laughs> ปะเลย
<laughs> ปะเลยบ่
ปะเลย
บ่เป็นหยังบ่
บ่ป้า
อ้าวเออเจ้าจับไว้ก่อนเด้อ
ถ้วยเดียว ถ้วยหนึ่ง
ป้าพี่น้องหลายอีหลีกุ้งนะ
<laughs> ลึกที่ลึก
คอยถอกเด้อค่ะก็อยากเบิ่งนำ
มันกบมันกบมึงหักขาก่อน กบตัวใหญ่ปานใด
อืม กุ้งหั่นนะพี่น้องเบิ่งนี่คักเลย
กระปุ
คอยแกะออก
ทั้งพอดีรวมทั้งทั้งขางนั่นพอดีถ้วยหนึ่งหมดเลย
พอดีได้ขัวเนาะพอดีได้ขัวเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาหาดนล่ะ
ป้ากุ้งหลายอีหลี
คักอีหลี ขัวแล้วก็แบบใส่ใบอันนั้นแนวหอมๆหั้นนะแซ่บเลย
บรรยากาศ
บรรยากาศยามสวยเติบเลยพี่น้องตอนนี้ก็
นี่สวยละรถก็เริ่มหลาย
เด้ตะเวนโฟผ้าเพิ่นไปเวียกเลย
พอดีน้องอยู่ในข้างทาง
แม่น
อ่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำกัน
คอยถอกเด้อ
อ่ะเอากระปูมาก่อน
อืมเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
เด้อ ปู
อืม
น้องนี่กระปูบ่หลายนี่กุ้งเด้อน้องนี่เด้อ
กระปูบ่หลายก็ดี
นี่กุ้งนี่กุ้ง
<laughs> มันจังบ่กัด ว้าพี่น้องเอ้ยเทื่อเดียว
เบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่งเด้อข้างเดียวนั่นนี่
เทื่อเทื่อเดียวเลยนี่
ข้างเดียวกุ้งน่ะป๊าดเด้อ
อ๋อกุ้งมีแต่โตโตตึงๆเลยพี่น้อง
<laughs> ที่ลึกเนาะ
ว้ากุ้งเต้น
เอาเอาข้างเอาข้างนั้นก่อนบัดนี้
กุ้งเต้นกุ้งเต้น กบก็มีเนาะกับกระปูพร้อม กบก็พอดี โอ้ กบนาพี่น้องเอ้ยธรรมชาติแห้งอันนี้
นะสอนน้องแม่ขัวแล้วเนาะ
ป้าตัวใหญ่แห้งเนาะ
แม่กุ้งใหญ่น้องนี่เนาะ
อุ้ย พุ่งไป
กุ้งใหญ่อีหลี
อืม
น้องนั้นยังบ่ได้ใหญ่ส่ำนี้นะเฮาใส่ก่อน
น้องนั่นมันสิออกแบบฝอยๆเนาะแต่ตัวนี้ก็ใหญ่พอดีคักซำนี้
ตัวนี้มันกุ้ง
ได้สนนะก็ยังอยู่
เห็นนะ นะหลังเดียวนั่นพี่น้อง
ป้าปกหลายหนึ่ง
นั่นนี่ขนาดทางนี้บ่ถือเลยนี่
อืม หมานหมานหนาวบ่
หลังเดียวได้ถ้วยหนึ่ง
<laughs> เพิ่นลงน้ำเพิ่นหนาว
หนาวอยู่ ได้ถ้วยหนึ่งหลังเดียวนี่
อืมได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยพอได้กินยังอีกบ่
นั่นโดน ยังอีกหลังหนึ่ง
ยังอีกหลังหนึ่งเนาะ
หลังนี้อยู่กลางหนองร่องมึง
อืม
สิใส่ป้าไว้เลยกลางเว้น
กุ้งนะพี่น้องเนี่ยหายากได้กุ้งนี่ เฮาเฮาสอนก็เพื่อสิได้
ป้า
อืม
ถ้วยหนึ่ง
พอดีพอดีเลยเนาะพอดีกินพี่น้องเอ้ย
ขัวเลยพอดีขัว ได้ถ้วยหนึ่งแล้ว
อืมก้อยกุ้งแซ่บๆใส่มะกอก
หนวดกอกมีแล้วเด้
ใครเคยกินเนี่ยพี่น้องก้อยกุ้งใส่มะกอกแซ่บ
ไปไปเอาหลังน้ำมาลุ้น
กุ้งนี่แนวสิหาทิ้งสิ่งที่หายากเนาะไผเห็นก็อยากซื้อแต่ว่าเฮาน่ะสิไว้กิน เพราะว่ามันหายากถ้าเฮาไปขายก็บ่พอฮอดอันซื้อแนวกินหั้นนะพี่น้อง
ไปกันเด้อ
เพิ่นก็อยากซื้ออยู่เดะ
ไปลองเมืองหลังกลางหนอง
อืม เฮาก็เลยว่าไว้ขัวกินก็สิดีกว่า เพราะว่าบางทีขายสิบพัน ซาวพันเนาะซาวบาทสี่สิบบาทนี่แหละเวลาเราไปซื้อน่ะบ่ได้แนวกินน่ะอยู่พี่น่ะแพงพี่น้อง นับแต่หมูก็โลละสองสามร้อยเลยโลหนึ่งนะ เลยว่าไว้กินเองขัวกินปั้นกันกินกินนำกันเนาะ สะออนนี่ลีพี่น้องเอ้ยกุ้งเต้นนะมึงเนี่ย บ่ได้มาใส่ลายมือและพากันเฮ็ดเวียก นี่แหละ มือมีโอกาสเราก็อยากมาเปลี่ยนบรรยากาศหาอยู่หากินแหน่เนาะ ทางบ้านเราก็ พอได้กินอยู่ โดนๆไปก็บ่อยากมีแล้วพี่น้องเพราะว่า น้ำมันแห้งเนาะน้ำมันแห้งมันอันนั้นเบิดแล้วก็บ่ได้แหละ ช่วงนี้ก็พอได้กินทางบ้านเรา ถูกบ่
นี่มันก็พออยู่ในนะ
อืม
อยู่ในถึงกว่า
อยู่ในถูกกว่า เออตัวนี้ก็ได้เลยแหละ มีสองอันไปโป้งไว้อยู่เฮือนเพราะว่าม้าน้องลาตี้น่ะกัดพี่น้องอันนี้นะขาด <laughs> เพื่อที่ได้ยิบอีหยังอีกเนาะยากได้ถ้ากระปูกัดอีหยังนี่ก็เอาเมื่อยิบเมื่ออันนั้นอีก ถ้าบ่ยิบก็ใส่บ่ได้
กุ้งอยู่แคบนะ
เออมันก็ถือสำนั่นแหละ พอได้กินอยู่ เมื่อเลือกกระปูออกหน่อยหนึ่ง ก็ถือบ่หลายก็อยากไข่แหน่พี่น้องเพราะว่าเราบ่มีเวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็ บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะมันก็ตาย ถือแต่กุ้ง
อันนี้ก็พอได้กินอยู่
เป็นหวัดพี่น้องอันอากาศหนาว
ป้าแต่มันเลิกมันก็เลยถือ
ตัวใหญ่แฮงเนาะโตนะมึงนี่ กุ้งสะอาดเด้อนี่เบิ่งสีก็รู้
อ่า
อืม
เลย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 
อ่า
ได้ใส่ตัวนี้เขียนนี่
อืมมึงแหน่มึงแหน่พี่น้องถืออยู่ดิ
พอได้กินอยู่บางทีก็ได้
มีอยู่ ซ้ำเขาสอนสองสามเถื่อพู้นแหละ
ให้เราสองสามเถื่อสอนเบิด
<laughs> สอนเป็นมือบ่
สอนจนยา
<laughs> สอนเป็นมือ
เมื่อแต่ละเถื่อสอนจนยา
สอนจนเมื่อยสอน เพิ่นถอกมาบนเดียวกันเนาะจังเอาไข่ออก
มีหลายอยู่ได้ทางบันทึกได้
อืม หลาย
นะกระปูตัวใหญ่นะ
ว้าน้อยเดียวจะว่าบ่ก็หลายหนึ่งได้เป็นถ้วยน้อยผู้ใด
ได้ผล
เบิ่งนี่ ว้าอยู่เทิงบุเพิ่นสั่น
ของลงไป ทำสิกินน้ำมันนี่
เบิ่งพี่น้องเอ้ย
นี่น้อยเดียวนี่นี่
อืมเบิ่งดูนะ
น้อยเดียว
ย่อๆขึ้นมา ว้าพี่น้องเอ้ยน้อยเดียวของเพิ่น
<laughs> น้อยเดียว เออกระถวยหนึ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
หมานอีกแล้วติ มามามาย่างน้ำนี่
กุ้งงามเนาะน้องนี่
แม่นงามได้เฮาเบิ่งสีก็
ขาวสวยเลย
แบบกุ้งสะอาดสะอาดนะพี่น้องเมื่อเฮาใส่น้ำเกลือเนาะ จังขัวใส่น้ำเกลือขัวก้อยก็ได้พี่น้องไผอยากบ่ได้ก็
เด้อพี่น้องเด้อมันเด้อ
ใส่มะกอกนี่แซ่บสุดๆ
นี่ กินก้อย <laughs> กินขอกุ้งนำกันมัน
<laughs> กินก้อยกุ้งก้อยก็ได้ขัวก็แซ่บ
นี่
ปาติโตว่าบ่สิบ่มีกระปู
เอื้อนไผเนาะมากินน้ำแบบนี้เนาะ
เอิ้นไผเนาะเอิ้นแถวนั้นแหละ <laughs> บ่อึด ขอแต่มีอาหาร อื กินนำกัน ป๊าพี่น้องเอ้ยกุ้งนี่โพดลิ
เหลือถ้วย
ป๊า เต้นดึบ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 อยู่
อ่าส่วนนี้ก็ ผักอีลิ้นใส่น้ำ
หมานหมานเด้อมื้อนี้กระปูกับพอดีเลยขั่วแล้วก็จ้ำอ่องพี่น้องพอดีคาบหนึ่งนะแต่ละอย่างนะ
ตอน ตอนใส่นี่สิบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
แม่น
เด็กจะมาใส่เมื่อใดก็ได้
มือได้ก็เดิกเดิก
แม่นกาเวียกปบพุ่นปบพี่
จนแล้วเวียกแถวเฮือนหมดเลย
มืดมาใส่กลางคืนยังไข่ใส่
พอดีเลย เอาพักอยู่เฮือน
คือคักแท้ปานนี้ สิลงใส่ไว้ในนี่คือเก่านี่
อาหารบ้านๆเนาะพอได้กินอยู่พี่น้องมาหากะโดนๆเทื่อ
ถ้าอยากได้กระปูมันโซนนั้นโซนเทิงอันนี้มันเป็นกุ้งโดยเฉพาะ
อืมก็บ่ค่อย มีเนาะน้ำมันเลิก
แม้นมันสิเป็นป่าให้กระปูอยู่ เฮาเบิ่งเฮาก็เบิ่งออก ป๊าดโต
ว้า
ต้องมาพิลึกกระโดดแท้อันนี้นะ
อย่าเอาขึ้นมาเลิกเด้อเดี๋ยวมันไป
ป๊าดตะกบก็มี
ว้าพี่น้องเอ้ย
พิลึกพิลึก
หมานเป็นหมานเลย ว้าติโตพี่น้องมามา ขัวกุ้งยามเที่ยง <laughs> โตมาเริ่มเทิมเลยอืม แซ่บๆพี่น้องนี่กบกะ เดี๋ยวเพิ่นสิลงไปใส่คืนคือเก่าเนาะ เมื่อแล้วเราก็เลือกกระปูออกมีแต่กุ้งบัดนี้เนาะ ขัวกุ้ง สิลงไปใส่คืนแล้วเนาะ เพิ่นสิลงไปใส่ไว้คืนแถวนี้แหละพี่น้อง
ใส่วางนี้อยู่นะ
อืม แล้วก็ลงไปมาก น้ำก็จะเริ่มอยากบกอะไรเนาะนี่ถ้าเก่าหลายกว่านี้ได้ขึ้นมาฮอดเทิงพี่
น้ำมันกำลังบก
แม่นค่อยได้แถวนี้มันอยากมีแก้วมีอันนั้น
ไข่กุ้งมันก็เริ่มขึ้น ส่วนอย่างแล้ว
พามายามกับมานอีกแล้วพี่น้องมายามมาได้กะรุ่นตลอดเลยย่านแต่บ่ถึก <laughs> มายามมาได้กะรุ่นเนาะเพราะว่าคนหาหลายพี่น้องคือกบอิหยังคือกันนั่นแหละเพิ่นมาหว่านแหยามเว้นก็เฮาก็บ่ค่อยมีเวลามาหานะ ช่วงมีโอกาสมาหาก็ได้
เพิ่นมา แต่เช้ามานี่เพิ่นก็มาหาตะเบ็ดเกิดเบ็ด
แม่นมาหา ก็หลายเนาะทางบ้านเฮาก็ได้ พอได้กินละส่ำนี้ก็ได้ กินเทื่อหนึ่งแล้วก็ดนๆไปพู้นแหละพี่น้องมายามอีกเฮาก็ ใส่ไว้อันนี้ก็บัดมาตอนแลงๆ
แรงนี่ก็พอได้กินอยู่แล้วนี่นะยาย
พอได้กินพอได้ขัวเนาะ
อ่าหาหักง่ายก่อนก็ได้
อืม
ได้
หมานๆเลย เพิ่นสิใส่ไว้มื้อแลงเนาะ
ใส่ไว้ก่อนเด้อ
แม่น
เอาใช้พังให้จังน้อยใกล้หลายเล็กน้อยมาดึง
เพิ่นก็สิเอารอบดักกุ้งลงไปคือเก่าพี่น้องเอาไปคืนเนาะ ลงไปไว้อีกเฮาก็บ่ได้ใส่เหยื่อใส่หยังดอกพี่น้องเอาไปปะไว้ซื่อๆอืม บ่ได้ใส่แนวล่ออิหยังเลยมีแต่เอาเอาตัวนี้ลงไป ปะไว้เนาะ ช่วงค่ำๆพู้นแหละเวลาว่างจั่งมายามเบิ่ง สิเมื่อเรือนพี่น้องไปแล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมา <laughs> เมื่อเบิ่งผักเบิ่งหยังอยู่เรือนก่อนเพราะว่า หดอยู่กลางคืนกับพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อค่ำก็หดแหละ เมื่อหากู้เครื่องอิหยังแหละซักเครื่องไว้กลางคืน เวลามีหน่อยเนาะกลางคืนและซักเครื่อง <laughs> มานมานพี่น้องเฮาก็สิเมื่อเลือกกุ้งอีกเนาะเลือกกุ้งเลือกกระปูออกไปเบิ่งว่าสิได้หลายส่ำใดเอากระปูออกจากกันก่อนกบก็มี มันก็บ่ได้กัดพี่น้องเพราะว่าธรรมดาของกระปูกับกุ้งเนาะอยู่นำกันก็ได้อืออือหลายหลายไปบัดนี้สิพากันเมื่อเลือกก่อนเพิ่นขึ้นมาก่อนเนาะมาฮอดเลยพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้กระปูหายมาฮอดเฮือน
<laughs>
แหว่ห้านพอดีเพิ่นขอเอาเนาะเฮาบ่ได้ขายดอกเพราะว่าเฮาก็เคยเอาแบบผู้ยังนำลาวอยู่เนาะ
แม่น นี่
เราก็บ่ได้ค่อยเอาเงินนำ
กระปูสิประมาณ
ก็เลยว่าให้ปันกันกินพี่น้องกุ้งนี่เพิ่นก็อยากซื้อแต่บ่ขายเพราะว่าสิเอาไปกินเนาะ
แม่น ก็เลยให้เพิ่นได้กระปู
แม่นขายก็เวลาเราไปซื้อนะบ่ได้พี่น้องก็บ่ได้อีหลีอยู่ทางบ้านเฮาเนาะไปซื้อเพิ่นแพง
แม่น งามนะกุ้งนะพี่ลึก
มาเบิ่งพี่น้อง
ป๊าดโตพี่น้องเอ้ยทำมางามกระโดดแท้
ปาด แม่เฒ่าสะออนเรามาเห็นกินนี่
เราอยากได้ปลาน้อยทางบ่ถือ
แล้วว่าปลาซิวบ่มีบ่บ่มีได้แต่กุ้งสิ
น่าคันถือก็น่าสิถือกลางเว้นบ่จักปลาซิวเพราะมันลง
อืมเพิ่นสิเอาขัวขัวกิน
แม่น
หลายหลายพี่น้องนี่
เออเก็บปลาซิวให้เราเด้อ
นี่ เอาขายเนาะเอาขาย
ป๊าดจะขายนะข้างหนึ่งน่ะสามสิบพันนี่ก็หลายโพดแล้ว
คือขายคือขายหลายแท้
หลายโพดแล้วส่ำนี้ก็ได้
เอาเอาอันนี้ออกก่อนเนาะ
เอาออกไว้โลด
กบพี่น้องพอดีปิ้ง
นี่เอาปะไว้ให้เราอยู่เรือน
แปะ
เออเอาใส่กับกุ้งไว้ให้เราเลือกกับ
อ้าเบิ่งนี่
ป๊าดโตพิลึกที่งามอีหลี
อ่า สวยๆอยู่
แต่สะออนเนาะ
สะออน
สะออนอยู่นี่แหละของเฮาเองสะออน
แม่ บ่เก็บปลาออกเนาะเพราะว่าเฮาสิไปอันนั้น
ปลาน่ะเอาใส่กับกบไว้ให้เรา
อืม
ได้จักโตเนาะปลาซิวนี่เนาะ
เก็บปลาซิวพี่น้องเพิ่นอยากได้บ่ปลาซิวน้อย ถ้าว่าตัวเทิงนี่มีแต่กุ้งล้วนๆเนาะปลาซิวบ่อยากมีเด้
แม่น กระปูก็งามงามปลาซิว
แม่น กระปูใหญ่แฮงเลย
ปลาซิวกุ้งนี่ก็งาม
รุ่นนี้นะ พอดีให้เพิ่นขัวเพิ่นว่าอยากแจ่วเพิ่นว่า
นี่ พิลึกเนาะงามอีหลีบ่ได้มีแนวต้องเลยบ่มีขี้เถ้าขี้หยัง
แม่น แบบว่ามันสะอาดนะว่าแล้วก็
แม่นเป็นตากินแท้เดะ
ถ้าน้องได้แบบคนลงหลายนะพี่น้องเฮาก็บ่คิด <laughs> บ่คิดบ่คิดอะไรคือกันได้บ่คิดอยากปานใดแต่ว่าอันนี้มันสะอาดเฮาก็เลือกได้น้องใส่ก็ได้ถ้ามื้อใดมันมาดีสิพามารุ่นใหม่เนาะ
แม่น แม่น
มื้อนี้นี่มานแฮงพี่น้อง
ป๊าดโต
ได้ได้หลายอยู่เด้
ปลาซิวนะ
หลายโตเติบพอดีละปนกับกุ้งเนาะขัว
ปนกับกุ้งจักหน่อยหนึ่งให้เราบ่ให้มัน
เพิ่นสิขัวบ่หรือเพิ่นสิเฮ็ดหยัง
บ่ให้มีเนื้อกุ้งหลาย
แม่นบ่มีแขวหยำปานใด
<laughs>
เจ็บพันแล้ววะ
โอ้ยน้อยๆเดียวนะเพิ่นก็ว่าพอแล้วพอแล้วแล้วแหละ
เอาตัวใหญ่บ่ให้เราหรือตัวน้อยเนาะตัวน้อย
เด้ๆๆๆ นี่ นี่ปลาซิว
ตัวนี้
เอาปลาซิวนี่
ปนกันเนาะ
เอาปนกับกุ้งแหน่ให้เราให้มันมีรสชาติแหน่จักหน่อยอย่าอย่าใส่กุ้งหลายล่ะให้เรามันสิอันนั้นสิบ่มีรสชาติปลา
พอเนาะ
เราอยากกิน
เราว่าเราเอาหน่อยเดียวเลย
ส่ำนี้น่ะหลายตันหลายแล้วสำหรับคันเรารู้นี่
เนาะ อ้าพี่น้องอันนี้เราเอาไปกินอยู่พุ่น
อืม เด้
ปันได้กินเนาะ
อืม
เรากินแล้วก็ต้องเด็ดอันนี้ออกอีกได้
อืมเด็ดหัวออก
อะไรว่ามัน
แม่นแล้วมันแข็งเนาะ
กัดบ่ได้ เลยพี่น้องเฮากะได้กินบ่กะหลายเอาสิใส่หยังไปใส่นี่บ่
โอ้ยส่ำนี้ก็พอแล้ว เอาเอาเอากบเอาไว้ให้ละ
เอากบออกไว้เนาะ
แม่น
เอาใส่นี่แล้วก็ใส่น้ำเนาะ
แม่นเอาใส่นี่แล้วใส่น้ำปลาไว้บ่ตายดอก
เพราะว่าย่านมันนั่นบ่เต้น
เอาน้ำมาใส่บัดนี้
เพื่อเฮาสิเฮ็ดกิน สวยบ่
เอาปลาไว้ในห่มใส่น้ำสิบ่ตายดอก เอาน้ำใส่
สิเอาน้ำใส่ก่อน
ปาดตะ อันนี้จงไว้ให้แม่เฒ่าเพิ่นสิคั่วกินสิลนกินแหละ เพิ่นอยากได้ปลาซิวแต่มันหักบ่ถือ ส่ำนี้นี่เลาก็ว่าหลายแล้วส่ำนี้ก็ได้
ทำนี่พอบ่
น้ำนะ
บ่พอบ่
น้อยโพด
ใส่อีกว่ะ
แม่นแม่นแม่นน้อยโพดส่ำนี้
เอาคือบ่ฮู้ เอาสิมาค้างไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยกับสิไปแหวะหาแนวใส่เนาะตอนไปกะ
นี่
ค้างใส่น้ำเนาะเพราะว่ามันสิตายพี่น้องเพราะว่าถ้ามันตายแล้วมันบ่แซ่บ
ปลาใส่น้ำปลาไว้ มันตายมันก็ตายบ่เบิดส่ำนี้มันก็ยังไคกว่า
อ้าหลายเติบเด้ปลาซิวเพิ่นคือ
อย่าไปคะลนมันเด้อมันสิตาย
เนาะ ปั้นไว้ให้แม่เฒ่ากินนำพี่น้องเพิ่นสิจักเพิ่นสิเฮ็ดอะไรเนาะ
มี
เพราะว่าแบบ
ยันหล่นอยู่ ปลาซิวน่ะ
ตอนสวยพุ่นแหละตอนเที่ยงพุ่นแหละเพิ่นเฮ็ด
น่าจะหล่น ผู้เฒ่าเพิ่นกินแนวนั้น
ปันกันกินพี่น้องมากับปันตั้งแต่ทางเขา <laughs> แต่ว่ากุ้งนี่เพิ่นอยากได้บ่หายเลยกุ้ง
<laughs> แม่นเราก็โดนๆจั่งใส่
เพิ่นเพิ่นว่าว่าอยากเอาเอากระปูไปแจ่วเนาะตัวใหญ่แห้งมื้อนี้นะ
กระปุกก็งามงามเนาะเพิ่นเลือกมา
แม่ งามเลยตัวใหญ่พร้อม
ประมาณครึ่งโลถึงบ่จักเรื่อง
ลายเติบ ไปก็เก็บเอาแล้วก็มาเฮาก็ไปบัดนี้พี่น้องเฮาสิไปหดผักก่อนเนาะ
โดย
สวยเลยทางไอ้เก่งมาพวนผักเพิ่นพี่น้องไอ้บัดนี้ก็เฮาก็หดผักเนาะ เหลือกุ้งไว้ อ้าที่ตัวเขียวอึมทึม ผักซีนะงามงามพี่น้องเด็ดเอาบัดใดกายังดกคือเก่าเนาะ อันนี้สิเป็นผักขะแยง อ้อปลูกใส่กระถางพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยได้รดมันก็เลยอยากออกแบบสีเหลืองๆหน่อยหนึ่ง มันบ่พอน้ำมาแล้วว่าแล้วกันเนาะ ปลูกก็พอได้เด็ดใส่พี่น้องยามกลางค่ำกลางคืนบางทีเฮาบ่ได้ค่อยได้ออกไปนอก ผักบุ้งกะอ้าเขียวงาม <laughs> ผักซีพี่น้อง งามแห้งแห้งแบบว่ามันหมักน้ำหั่นแหละน้ำหมอกอิหยังตกใส่ก็งามแล้ว เขียวแล้ว ปลูก เพิ่นพวนผัก ยังแต่ผักยังแต่ผักอะไรนะผักบัวหั่นแหละ
รถเบิดแล้วแถวนี้
ผักบัวกับผักอันหอมป้อม
มีบ่
แม่น ผักอันนี้เฮาหดแล้วผักบงกับผัก
นะรถ
ผักก็สั่งน้ำมาเนาะก็เลยว่าหดหดพอทุเลาก่อน น้ำเบิด พอได้สิเด็ดพี่น้องเอ้ยเฮาก็มีเวลาสิลกปลูกใหม่ลกตัวอื่นลกตัวอันนี้ออกก่อนหาแนวมาปลูกใหม่ตัวเฮาสิกินหั้นแหละ กินได้หลายรอบเลยเอาไปพุ่นแน่ อืม
พักกันจนเหี่ยวบ่ได้ใส่ฝุ่นบ่ได้รดน้ำ
แม่น บ่ได้บ่ได้ใส่ฝุ่นน้ำก็บ่พอ หดบางมื้อหดบางมื้อบ่ได้หดเนาะ
อืม
ผักซีนี่
เข้ามา ได้เข้ามาเฮือนอย่างได้มาโหด
ผักซีนี่งามนะเอาหดหน่อยๆเดียวก็
ผักชีน่ะบ่รดก็งามคือเก่า
มันถูกน้ำหมอกอิหยังก็งามเลยเนาะ
มันอมน้ำหมอก
อืม
ตอนเช้ามาเนี่ยเจ็ดโมงยังน้ำหมอกยังค้างอยู่
ใบไผ่ก็เริ่มหล่นแล้วพี่น้องช่วงนี้มันปลิวมาเต็มเลย เพราะว่าหน้าแล้งแล้วเนาะ
เออหลายพันหัว
อืม
มันเป็นผักที่ว่าบ่มีห่มมีเงามันแห้งไว
แม่น
มันห่าง
ให้มันอิ่มน้ำเนาะ
เอาขี้งัวเอาหยังมาใส่แกนสิงามเบิ่งทรง
งามคัก
ไป
<laughs>
ได้ใส่
สิเอาผักอันหอมเปกับผักซี่พี่น้องไปกินกับ
เฮ้ยเอาอีกคนเด้อ
แซ่บเนาะเออเอามาอีกฮดอีกก็ได้ผักบงนี่ให้มันให้มันอันเขียวๆนี่
ตัวนี้
บรรยากาศดีแห้งพี่น้องลมๆเนาะ เบื้องพี่ ให้เก่งเพิ่นไปเอาน้ำมาหดก่อนเนาะ โอ้ ว้าเขียวอึมทึม หดแล้วแล้วก็พากันออกไปนอกคือเก่าพี่น้องเฮาก็ไปเวียกคือเก่าเนาะแวะเข้ามาหดผักมาเลือกกุ้งแล้วก็มาปั้นกุ้งให้แม่เฒ่าเพิ่นไว้ขัวเพิ่นว่าสิขัวกินเองเพิ่น เพิ่นเด็ดเอาผักอยู่กินนี่ ขัวกินยามเที่ยงพอดีกินคาบหนึ่ง เอ้อหดตัวนี้เพิ่มอีก
อันนี้รถสั่นหาก็ไม่เดียว
มาฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเฮาก็สิขอจบคลิปก่อนแหละบัดนี้เนาะไปหา อาบน้ำล้างหน้าล้างตาก่อนเฮาก็สิออกไปเนาะคือเก่า มาหดผักมาเอากุ้งให้แม่เฒ่าเพิ่นขัว พอได้กินพี่น้องเอ้ยหากินก็กินคาบหนึ่งปันกันกินแล้วก็แล้ว มาเด็ดเอาผักนำเนาะ
ผัก
โดย
ออกมา
ผักกาด <laughs> มีแต่ว่าอืม
ลงออกลงออกหลายอัน ถ้ามึงในผักเทียมกัน
งามแฮง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี